ตัวแพงลงมา เฮ้ยดอกนี้มาว่ะ912แล้วประตูสวยงาม ดอกนี้เต็มแผง 3,600 โอเค จำเลย โอ้โห เอาเรื่อง 4,600 โอเคก็กลับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับ ก็นี้เราอยู่กันในเกม Spirit Wonder นะ เกมผีญี่ปุ่น
遊ぶなら賑やかな方がいいよね。
ของค่าย PG ก็วันนี้ผมมีทุนมา700นะ มีทุนมา700ขอเริ่มที่เบ็ด12แล้วกัน ตารางกระจายก็ประมาณนี้เลย ไม่มีอะไรมาก ขอแค่ประตูสวยๆพอ เต็มแผงกันไป หวังว่าคงจะมา แต่เก้า ไหลต่อหรือเปล่า
これが見たかったの？
ไอ้วายสวย เอต่อหรือเปล่า
見つけたよ。
เดี๋ยวจิงจอก ตัวอะไร หน้ากากแดง สวยงาม126เฮ้ยถือว่าไหลอยู่นะ ไหลบ่อยๆยิ่งดี ขอแค่ไหลอะ คอมโบกันไป เลข10มา
食らいなさい。
แถว4ไม่มีว่ะ
食らいなさい。
ยังไง วายไม่ได้ใช้
まだまだね。
ปั่นต่อไป ปั่นไปยาวๆ วันนี้มีมา700ดูดิจะกลับไปเท่าไหร่ ขอลดเบ็ดกัน มันเงียบยาวเลยวะ เดี๋ยวทุนเพิ่มเดี๋ยวค่อยเพิ่มเบ็ดนะ ดูที่เบ็ด8 ก่อน
いい夢を見た。
ยังไม่แตกเลยวะ ปัญหาต่อไป ต้องมาสักดอกแหละ ตัวเจแถว3
見つけたよ。
ยังไงเพื่อน
これが見たかったの？
อย่างเงียบ มาหน่อย จิ้งจอก48แล้วคูณ5ยังไงตัวเอ สวยงามเลย
まだまだね。
ตัวเหมือนไป
これが見たかったの？
ยังไงแถว3กับปะ แถว2ไม่มีสักตัวโอ้โหมาไงวะ184
これが見たかったの？
ยังไงเพื่อน
食らいなさい。
เอาหนี ยังไม่มีดอกใหญ่เนี่ย ไม้ชื่นใจหน่อย ตัวเจเต็มแผงไปดิแล้วมาเฉย มันต้องแบบนี้ดิโอ้โห ขอเต็มแผงแบบนี้ สวยงามเลยดอกนี้ 1,001 ถือว่าแจ่ม ตัวเจแจกเต็มแผง แล้วเพิ่มเบ็ดเลย เบ็ด16มา
血を欲しがっているのか。
ไล่เบ็ดกันหน่อย ทุนละมาแล้ว
見つけたよ。
เลข10 ต่อเลย250ยังไง
いい夢を見た。
384ไหลหรือเปล่า
まだまだね。
คูณ5ยาวไป 740ว่ะ โอเค ถือว่าเริ่มบวกแล้ว เริ่มบวกรัวๆมาไป20ต่อเลย
いい夢を見た。
scatter ลงมาหน่อยมา ขอเล่น free game เลย โอเค ยังไม่มา หากันต่อไป
いい夢を見た。
จะเล่นๆหรือเปล่าไม่รู้ free game เนี่ย หน้ากากสวยงามเลย
食らいなさい。
ยังไง ชิงจอก150ตัว free game มาหน่อยมา ขอตัวเดียว ขอเล่นหน่อย ยังไม่มาว่ะ แข็งจัดเลย ดอกนี้550โอเค บวกกันไป
いい夢を見た。
หา free game ต่อไป มาหน่อยเพื่อน
これが見たかったな。
ขอเหอะ รอบนี้แหละ ต้องมาละ มาหลายรอบแล้ว เล่นลิ้นกัน มาหน่อย โอ้โห ไม่มา แข็งจัด เป็น32มา เป็น40เยอะไป เป็น32ก่อน เดี๋ยวค่อยไล่ไป มาหน่อยเว้ย ยังไง ขอคูณ5ไหลคูณ5ไป ประตู ขอสวยๆเลย ยังไง เต็มแผงไหมเลข9โอเค480ว่ะ ได้อยู่ สวยงามเลย800กลมๆ มาไป40เลย ขอวัดใจเลย ดอกเดียวเลิกอะ่ะ จับตัวไหน
見つけたよ。
เหมือนจะไม่ได้เล่นละฟรีเกมเนี่ย ขอแตกนอกมา
まだまだね。
แตกนอกดอกใหญ่มา จบเลย928โอเค เกือบพันอยู่
いい夢を見た。
เบ็ดเราเยอะละ ขอแค่ไหลอะ ตัวแพงลงมา เฮ้ย ดอกนี้มาว่ะ912แล้วประตูสวยงาม ดอกนี้เต็มแผง 3,600โอเค จำเลย โอ้โห เอาเรื่อง 4,600 บอกเลยได้เลิก พอเลยดอกนี้ เอาแค่นี้พอนะ ไม่โลภ โอเค แตกมาทั้งหมด 8,900 นะ ไม่ถึง 9,000 ไม่เป็นไร เอาแค่นี้พอ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย